อันนี้ภาพหยดน้ำที่อยู่ตรงใบตองกล้วย จะมีลักษณะ คล้ายๆทรงกลม จะไม่เชิงเป็นครึ่งของทรงกลม อันนี้ก็จะมาเปรียบเทียบกับ เม็ดแร่ตรงหุ่นเหล็ก อุ้มเงินอุ้มทอง อันนี้จะพูดถึงเม็ดแร่ ในพระหุ่นเหล็ก คือพูดเพิ่มเติมจากข้อมูลเก่าๆ จะดูลักษณะเนี่ย คือจะไม่มีร่องตรงมุมใดๆ ต่างจาก พวกเม็ดพืชหรือเปลือกพืช ที่แปะเข้าไป พอนานๆเนี่ยมันก็จะมีร่องลึกเข้าไป แล้วลักษณะเม็ดแร่จะคล้ายกับไข่เป็ดไข่ไก่ ที่เกิดขึ้นมาตรง ที่เห็นนั้น ซึ่งจะไม่ใช่แบบ ครึ่งวงกลมหรือไข่ครึ่งฟอง จากที่เห็น แล้วมุมทุกมุมเนี่ยถ้าดู ก็จะไม่เป็นร่องเลย อันนี้คือที่สังเกต ทั้งที่ ก็เกือบปีละ อันนี้เป็นการสังเกตจากหุ่นเหล็ก ของผู้สร้างเท่านั้น แล้วก็มา ศึกษาเพิ่มแล้วก็ เอามาพูดบอกกันให้ได้รู้ เพื่อจะเป็นข้อมูล ในการสังเกต เม็ดแร่ ตามพระต่างๆหรือตาม หุ่นที่หล่อด้วยดินบ้างหรืออะไรบ้าง เพื่อเป็นแนวทาง